สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาดูไอเดียหนึ่งไอเดียนะครับในการที่จะ ทำสวนล้อมนะครับกับเกษตรผสมผสานวันนี้มาอยู่ที่บ้านอามุย ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับอยู่กับที่ของนาอดิศรนะครับแล้วก็สวนของคุณครูเอวันนี้มาเยี่ยมชมอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเห็นท่านได้อัปเดตข้อมูลทาง Facebook นะครับได้ กระเบื้องมานะครับได้กระเบื้องมาแล้วก็มาล้อมสวนนี่ครับเห็นแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออนะ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วหลายคนก็ถามว่าทำยังไงทำไมถึงทำได้แบบนี้ สวัสดีคุณครูเอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ทำกับคุณพ่อเนาะ
ครับผม
ผมมานี่คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
<laughs> เสร็จแล้ว
<laughs> พอดีโทรโทรมาก็ ก็ทำทำอยู่ประมาณสองวันนะครับ
สองวันกับคุณพ่อเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ สองวันกับคุณพ่อเลยเร่งเร่งมือให้เสร็จเพราะว่าช่วง
อืม อืม
ก็ทำช่วงฝนตกนั่นแหละนะครับเพราะว่าหลังหลังจากฝนตกก็คือเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะเราไป
อืม
สวนยางบ้างอะไรบ้าง
ครับผมอืม
ครับนะก็เลย ก็นั่งคิดหลายวันนะนั่งคิดหลายวันว่าเอ๊ะเราจะจะทำยังไงตอนแรกคือมันรกมาก
ครับ ครับผม
นะครับมันรกมากก็เลยว่า
อืม
นั่งคิดกันสองสามวันว่าจะเอารถ ไถมา
อืม
ปรับ พื้นก่อนไหมหรือปรับสภาพไอ้ดินให้มันให้มันเรียบก่อนไหมก็เลยพอคิดไปคิดมาก็นั่ง
ครับผม
คุยกับคุณพ่อว่ามันไม่ต้อง เปลืองมั้งเราเราไม่ค่อยมีงบด้วย
ครับผม
อ่าไม่ค่อยมีงบแล้วก็บวกกับกระเบื้องที่ที่เราได้มาก็ทาง
อืม
พอดีทางพ่อตารื้อ นะครับจะมุ้งอ่าสันไทย
อ๋อก็เปลี่ยนเป็นสันไทยเนาะ
ครับเปลี่ยนเป็นสันไทยเราก็เลย
อืม
ได้โอกาสพอดีอันนี้ก็ จากนี้ประมาณแปดสิบเมตรแปดสิบเมตรก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบแผ่น
แผ่นครับ
ขอขออนุญาตไปดูแนะนำใกล้ๆนะครับว่ามันฝังลึกลงขนาดไหนยังไงครับ
หกสิบแผ่น อ่าได้ครับได้ครับอยู่
เนี่ยมันมันฝังฝังลงดินเฉยๆโดยที่ไม่มีอะไรใช่ไหมครับดึงนะฮะ
ก็ก็ฝังลงดินเฉยๆครับก็คืออันดับแรกเราเราใช้
อืม
ใช้เชือกก่อนนะครับใช้เชือกแล้วก็ขึงดึงให้มันเป็นแนว
เป็นแนวเดียวกันเลย
อ่าเป็นแนวเดียวกันยาวก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็สับเนี่ย
ครับผม
เนี่ยที่ผมสับสับลักษณะเนี้ยสับสับก็คือไม่ถึงว่าสับสับเป็นแนว
อืม ครับผม เป็นแนวก่อน
สับเป็นแนวก่อนแล้วก็เราก็ใช้จอบ
ครับผม อืม
ขุดลึกลึกลงไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเซน
เกือบจะฟุตหนึ่งใช่ไหม
นะครับขึ้นขึ้นอยู่กับความสูงที่ที่เราต้องการว่าให้มันสูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากระเบื้องนี้มันมันสูงก็คือร้อยยี่สิบ
อืม กระเบื้องสูงพอดีอ่า
อ่าร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับนะแต่ทีนี้ผมก็ให้ให้ลงไปประมาณสักยี่สิบห้าเซน
ครับผม
นะครับยี่สิบห้าเซนตัวนี้ก็จะขึ้นมาก็อยู่ประมาณที่เก้าสิบห้า
อืม
นะครับก็ มันมันแล้วแต่ ระดับดินด้วยเพราะว่าดินดินของเรามันไม่
ครับผม
ไม่เสมอกัน
อืม
นะครับนะก็คือ ก็ เป็นการบางคนบอกว่าให้มันต้องต้องใช้ทุนเยอะก็เลยผมบอกว่าเนี่ยแหละผมทำให้ดูแล้ว
อืม ครับผม
ผมใช้จอบกับสองมือ
อืม
กับสองคน
ใช้จอบและความขยัน
ครับและความขยัน
อืมต้นทุนคือความขยันนะเนาะ
ใช่ใช่ครับก็คือคือเนี่ยก็ทำทำไปบางคน
อืม
ถ้าคนเขามองเขาว่าแผ่นขนาดนี้น่าจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์
อืม
แต่ผมบอกเนี่ยก็
สองวัน
สองวันสามวัน
กับคุณพ่อ
สามวันกับวันนี้ที่ที่เราล้อม
อืม
ถามว่าล้อมล้อมอันนี้ไว้ทำอะไรก็คือหนึ่งก็คือกันวัวกัน
กันบัวมาชนนะเนาะ
กันวัวกันควายมาชนนะครับอยู่ก็คือเรา
อืม มีน้ำอีกชั้นหนึ่ง
ครับ แล้วก็ มีแผนว่าจะทาสีอยู่
ทาสี
ทาสีให้มันเป็นสีสันเป็นเป็นรั้วครับมันเป็นสีสัน
ให้มันเป็นสีสันว่างั้นเถอะอ่ามีความสวยงามเพิ่มเข้ามาอีก
ครับมีความสวยงามก็ก็มีก็มี
แต่หลัก
เอฟ ซี หลายคนนะที่ที่ถามว่า เออเราฝังกระเบื้องยังไงทำไมไม่เห็นมีมีอะไรค้ำเลยอย่างนี้นะ
ๆอืม อืม
ผมก็เนี่ยแหละผมก็บอกแนะนำเนี่ยแหละว่าคือขุด ขุดแล้วเราเอามาซ้อนซ้อนกันอย่างเงี้ย
ซ้อนกันนี่ก็เหมือนกับเวลา
เนี่ย เหมือนเวลาเรา
มุงกระเบื้องเนาะ
เราเรามุงหลังคาแหละครับ
นี่ครับเอามาซ้อนกันธรรมดาแบบนี้ไม่มีอะไรครับวางซ้อนกันเฉยๆ
ครับ อ่า ไม่มีอะไร
นี่
ขนาดขนาดยังไม่ฝังมันยังแน่นเลย
อืม
เพียงแต่ว่าเราขุดร่องให้มันให้มันพอดีกับ พอดีกับร่องกระเบื้อง
ครับผม
นะอย่าอย่าไปไปกว้างมาก
อืม
นะก็คือให้มันมันแค่พอดีก็เราฝังไปลงไปลงไป
เสียบลงไปเลยมันจะแน่นเลย
เสียบลงไปแล้วก็ปักลงไป
อืม
กระทุ้งสักหน่อยให้มันแน่นๆ
ครับผม
ครับแล้วก็เราก็ค่อยเอาดินใส่ดินใส่แค่นั้นเอง
ดิน
ก็
อืม ต้องประณีตหน่อยเนาะ
ก็คือคือมันก็มันก็เป็นงานประณีตหน่อยถ้า ถ้ามันไม่ประณีตมันก็ก็คือเราก็ดูดูแนวระดับเนาะ
ครับผม
ดูแนวระดับแล้วความเอียงความอะไร
อืม
ถ้ามันเอียงมันเอียงตัวหนึ่งมันก็จะเอียงตามเลยนะ
อ่า
มันก็จะเอียงไปเป็นแนวเลย
ก็ก็เลยต้องใช้เชือกเป็นแนวใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็คือเราก็ก็ดูแนวก็เล็งดูก็ช่วยกันเล็งดูนะครับ
อืม ครับ แต่ก็อันนี้คือกระเบื้องนะครับ
ดูก็
อย่างที่บอกว่า
ครับกระเบื้อง
กระเบื้องสวยพอมาดูสวนเนี่ยครับ โอ้โห
ครับ
คุยเดินดูแบบสั้นๆครับด้านหน้าอันนี้คือแค่ด้านหน้าสวนนะครับเนาะ
ได้ได้ครับ ครับนี่นี่แค่ด้านหน้าสวนแต่แต่ก็
โอ้โห นี่มันสุดยอดนะครับนี่
เอ่อเดี๋ยวอีกประมาณสัก เดือน เดือนหน้าครับผมก็จะจะแซมตรงนี้นะครับจะแซมลง อ่าเป็นเป็นไม้ผลนะ
อืม
อาจจะเป็นเงาะ
ตรง
เงาะทุเรียนลำไย
ตรงกลางเนี่ยใช่ไหมครับ ตรงกลางระหว่างกล้วย
อ่าตรงครับ ตรงกลางมันมันจะมีมันจะมีอ่า มะพร้าวอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
เอาปลูกมะพร้าวอืม
อ่ามะพร้าวฝั่งนู้นผมผมริมเนี้ยมะพร้าว เนี่ยมะพร้าวผมลงผมลงไป
อ๋อ ที่ผมซื้อมะพร้าวก็เห็นคุณครูเอนี่ครับซื้อมาผมก็ทักมาถามทันทีซื้อมาจากไหน
ครับ เนี่ยเนี่ย ตอนตอนแรกใส่นอนไว้นะนี่เห็นไหมตอนนี้มันเริ่มเริ่มโค้ง
อือฮึ มันเริ่มโค้งขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับเคยแล้วนะแล้วทีนี้ พอพอมันใหญ่ต้นตรงนี้มันจะอวบ
ครับผม
อ่ามันมันจะทำให้ต้นไม่ไม่สูง
อืม
นะครับถึงบางคนบอกว่าทำไมต้องทำไมปลูกเฉียงอย่างนี้ แล้วก็มีบางบางท่านบอกว่า ตามทฤษฎีก็บอกว่ามันต้องเอียงไปทางตะวัน
อือฮึ
ตะวันขึ้น
อืม
ผมบอกว่าแล้วสมมุติว่าถ้าทางคุณอยู่ฝั่งทางนี้ล่ะ
เออ
คุณก็เอียงไปทางนี้แล้วคุณจะขับรถขับยังไง นู่นครับของส่วนส่วนฝั่งนู้นนะ
เอาแล้วแต่เนาะ
อ่านั่นแหละ
อืมอ่ะ
อันนี้ก็อันนี้อ้อยอ้อยอ้อย สุพรรณบุรีห้าศูนย์
สุพรรณเนาะ
ครับก็ปลูกได้
อ่า
เกือบเกือบเดือนแล้วเนี่ย
โอเค
ครับ
คลิปสั้นๆครับวันนี้พามาดูกระเบื้องล้อมสวนกันก่อนเดี๋ยวคลิปยาวๆเดี๋ยวเราเดินดูกันอีกทีนี่ครับ
ครับ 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 นี่ก็ก็คือพอพอเราทำได้
อืม
เออ
<laughs>
ทำได้ทำได้เสร็จแล้วก็ ตอนนี้คือมันมันก็กันได้หมดเนาะก็คืออย่างเช่นสมมติว่าเราต้องปล่อย
ครับผม
ปล่อย กบ
กบ
อ่าปล่อยกบพวก
ไก่ปูปลา
ไก่ปูปลาพวกนี้ก็คือมันขับใช่
มันอยู่ในสวนเราเนี่ยแหละเนาะ อืม
คือ คือคือคือครับ
บอกครับ โอ้ได้อึ่ง
มันมันมันก็จะมีอึ่งอึ่งอึ่งเผาอยู่อยู่
อืมมันอยู่แถวนี้ป่ะครับ
ครับอยู่แถวนี้แหละ
แสดงว่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มันถึงมาอยู่นี่
ก็ที่ที่ขุดมามีแต่ไส้เดือนนะครับไส้เดือนเต็ม
อืม
อ่าไส้เดือนนี่ผมขุดในร่องไปเนี่ยไส้เดือน ได้หลายตัวอยู่
อืม
นะครับเพราะว่า ทีนี้คอยดูเด้อพอพอฝนตกหนักๆหรือปีหน้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคนจะมาจับอึ่งอยู่ฝั่งนี้แหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอึ่งมันเข้ามาไม่ได้
อ๋อ
มันเข้ามาไม่ได้แล้วมันก็จะอยู่ตามกำแพงเนี่ยแล้วคนจะจับเอาจับเอาสบาย
สบายเลยใช่ไหม
จับสบาย
ไม่จริงๆอ่ะเจ้าของสวนต้องจับแล้วโยนเข้ามาข้างในจับแล้วโยนเข้ามาข้างในให้มันพ่อแพร่พันธุ์อยู่ตรงนี้นะ
อ่า เออ ใช่ ไม่รู้ไม่ทันอาจจะไม่ทันเขา
อ๋อใช่ไหม
ใช่อาจจะไม่ทันครับอยู่
อ่าประมาณนี้ อีกหนึ่งไอเดียครับกับการทำที่เรียกว่ามันเป็นรั้วแบบง่ายๆกับวัสดุเหลือใช้แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่พื้นที่นะครับเนาะ
อยู่ ครับ ก็ ใช่ครับขึ้นขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็
อืม
การคิดการคิดความยาวของ ของกระเบื้องว่าเราต้องใช้กี่แผ่นกี่แผ่นนี่ก็คือเนี่ยเราตีไปเลยครับสองแผ่นเท่ากับหนึ่งเมตร
ครับ สองแผ่นเท่ากับหนึ่งเมตรอ๋อคิดอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ คือคือคือใช่เพราะว่าเราพอเราซ้อนกันแล้วคือได้หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรพอดี
ใช่อันนี้ก็พื้นที่ประมาณแปดสิบเมตรก็
ประมาณนั้น อืม
ใช้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแผ่น
อืม
ครับ
โอเคเลย
เรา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 คำนวณอย่างนั้นเลยสมมติว่าเราเราจะทำเป็นเหมือนลักษณะพวกอย่างนั้นเนาะ
ครับผมเหมือนบ่อปลาทางนู้นเนาะ
พวกพวกที่ที่เป็นงั้นก็ ใช่เราเราวัดพื้นที่ตัวเองก็
อืม อืม
ว่าเราต้องต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่น
อืม
เราสามารถคำนวณได้ก็คือสองสองแผ่นต่อ สองแผ่นต่อเนี่ยสองแผ่นต่อหนึ่งเมตร
อืม
นะครับตีไปแค่นั้น
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ฝังลึกลงไปประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเซนแล้วแต่เนาะ
ก็ก็ก็แล้วแต่เราต้องการความสูงเท่าไหร่
อืม
นะครับว่า ถ้าถ้าสูงได้ ครับ
อ๋อครับผม
คือคือคือฝังลงไปก็ไม่เกินสามสิบเซนหรอก
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเกินสามสิบเซนปุ๊บมันก็ เป็นการเปลืองเปล่าๆ
อ๋อครับผม
ครับแต่ว่าก็คือยี่สิบถึงสามสิบเซนก็อยู่แล้ว
อืม
อยู่แน่นปึ๊กเลยเนี่ยอยู่นะครับ
บางคนก็สงสัยว่ามันจะไม่ล้มไม่อะไรอันนี้ไม่มีปัญหานะครับเนาะ
ไม่ไม่มีปัญหาครับถ้าถ้าถ้าดินมันไม่ไม่สไลด์ครับ
อืม อ่า
อ่ายกเว้นแต่คือมีคนมา มากระทำ
อืมมากระแทกมา
กับ เออมากระแทกมาอะไรมันถึงล้ม
<laughs> รถมาเฉี่ยวชนอันนั้น
อ่าครับมันมันถึงจะแตกมันถึงจะหักนะครับ
มีปัญหาแน่นอน อืม
แต่ถ้าแต่ถ้ามันไม่ล้มไม่แตกไม่หักเอ้ยไม่ไม่มีใครมากระทำอะไรก็
ก็ มาชนมันมันก็อยู่ได้นานเนาะครับเนาะ
ก็ ครับอยู่ได้หลายปีเลยครับอยู่
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับขอบคุณคุณครูเอนะครับที่มาให้คำแนะนำแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการที่จะเป็นแนวทางในการที่จะทำรั้วแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ต่อไปนะครับเห็นไหมครับสวนเกษตรนี่สวยงามมากเลยทีเดียว
ครับก็
เป๊ะเลย
มันมันผมถามว่ามันมันก็ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่หนึ่งก็คือความขยันของเราและความอดทน
อืมครับ
การทำเกษตรผมบอกแล้วว่ามัน เราจะเป็นเกษตรขี้ข้านไม่ได้
<laughs>
<laughs> แต่
อืม
ถ้าเกษตรขี้ข้านผมบอกว่ามันก็ได้ตามมันก็ได้ตามที่ความ ก็เรียกว่าความ
ตามตามความขยันของเราอะเนาะ
อ่าครับ
อืม
แล้วก็คือถ้าถ้าเราขยันมันก็มันก็ได้
อืม
จนจนหลายคนเขาก็มามองว่าเอ้ยทำไมมันมันเป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือหนึ่งก็คือเราต้องวางแผนดีๆนะ
อืม
สองเราต้องมีความขยัน
ครับ
นะครับเวลาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
อืม
นะครับอันนี้ก็คือ ช่วงนี้ที่ที่ที่ทำก็คือ เราอันนี้ไงเราไม่ เราไม่มีเวลาว่างทำเจอช่วงฝนตกพอดีก็เรากรีดยางไม่ได้
ครับผม กรีดยางไม่ได้ก็เลยต้องอ๋อ
ก็ก็เลยต้องมาก็เลยต้องมาทำนะครับ
อืม
นะเพราะคือของเรามีแล้ว
วิกฤตเป็นโอกาสวิกฤตก็คือกรีดยางไม่ได้ก็เลยเป็นโอกาสมาการล้อมมา
ครับ
<laughs> ล้อมสวน
ใช่คือคือเราก็เขาเราก็ดูแลทั้งสองอย่างนั่นแหละ
อืม ครับผม
ครับเพียงแต่ว่าคือถ้า ถ้ามันว่างตรงนี้เราก็เราก็ทำนะครับก็คืออย่างที่ผมตั้งใจไว้เลยนะครับก็คือว่าจะทำเป็นศูนย์ การเรียนรู้ให้ได้ครับ
ครับ
อยู่ก็ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็อาจจะ
อืม
แผนก็อาจจะทาสีให้มันมีสีสัน
ทาสี ใส่สีใส่ ให้มันเป็นแบบน่าดูเนาะ
สะดุดตาครับให้มันสะดุดตาให้มันมีสีสันนะแวะ
เกษตร เชิงท่องเที่ยว
ใช่ครับเจอท่องเที่ยวอยู่
อ่ะ โอเควันนี้คลิปสั้นๆเดี๋ยวเราเข้าไปในสวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
คือ ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ